ขออนุญาตพูดเรื่องอวิชชาความไม่รู้ ความไม่รู้ในที่นี้ก็คือความไม่รู้อริยสัจสี่ ความไม่รู้ว่าหมวดแห่งทุกข์คืออะไร หมวดแห่งสมุทัยคืออะไร หมวดแห่งนิโรธคืออะไร หมวดแห่งมรรคคืออะไร สัมมาทิฏฐิไม่เกิดขึ้นก็คือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าสมถะยังไง วิปัสสนายังไง อานาปานสติยังไง มหาสติปัฏฐานสี่ยังไง ศีลยังไง ทานยังไง ภาวนายังไง ศีลสมาธิปัญญา หรือศีลทานภาวนา กระบวนการเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้ก็คืออวิชชา บางคนจะไปเข้าใจเรื่องอวิชชาเฉพาะเรื่องคาถาอาคมเครื่องรางของขลังอะไรเหล่านั้นน่ะ แค่นั้นมันไม่ใช่ อวิชชาคือความไม่รู้ในที่นี้ไม่รู้แม้กระทั่งว่าตนเองติดอะไรอยู่ก็เรียกว่าอวิชชา ติดอะไรที่เป็นทางไสยศาสตร์เขาก็เรียกอวิชชา มันก็ใช่ มันเป็นเครื่องขวางเครื่องกั้น อวิชชาคือเครื่องกั้นเครื่องขวางไม่ให้ถึงมรรคผลนิพพาน เออ เอายังไงดี <laughs> เอาพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คงเข้าใจกัน อวิชชาที่เราติดอยู่และเข้าใจว่ามันไม่มีปัญหาที่อยากจะพูดถึงในที่นี้ก็คือ เอ่อ อวิชชาที่เข้าใจว่า เรียนน้อยศึกษาน้อย ปฏิบัติให้มาก ก็เลยไม่สามารถศึกษาอริยสัจสี่ ไม่ศึกษาอริยสัจสี่ เอาแต่ปฏิบัติแบบกำปั้นทุบดินอย่างเงี้ย โดยเฉพาะสายนักปฏิบัติทั่วๆไปที่มุ่งหวังมากๆแล้วจะเรียนน้อยศึกษาน้อยปฏิบัติให้มาก ขนาดคนเรียนมากศึกษามากยังไม่ได้นะครับ ก็เรียนไม่ถูกที่ศึกษาไม่ถูกที่ก็ไม่ได้อยู่ดีแหละ เรียนน้อยศึกษาน้อย ศึกษาไม่ถูกที่ถูกทางก็ไม่ได้อยู่ดี เราต้องศึกษาอริยสัจสี่ให้ถูกต้องตามกระบวนการของอนิจจังทุกขังอนัตตา กระบวนการของไตรลักษณ์มันถึงจะถูกต้องถึงจะไม่ใช่อวิชชา ความไม่รู้เหล่านี้อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ในที่นี้คือไม่รู้ทางดับทุกข์ ไม่รู้วิธีการดับทุกข์ ไม่รู้ว่าทุกข์มันเป็นยังไงดับยังไง ไม่รู้ว่ามรรคผลนิพพานเข้าถึงยังไงแบบไหนสังโยชน์เป็นแบบไหน เป็นอวิชชาทั้งนั้นครับ เพราะมันก็คือวิชาความรู้ที่เราเข้าใจกัน แต่จริงๆแล้วในความหมายของอริยสัจสี่มันยังเป็นอวิชชาอยู่ วิชาคือความรู้แจ้ง คือความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ในมรรคมีองค์แปดในพระไตรลักษณ์ต้องเข้าใจนะครับ แต่ว่ากระบวนการของอวิชชาที่เราเชี่ยวชาญในการทำกันจริงๆ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาของการดับทุกข์นั่นก็คือ หนึ่งกระบวนการของติดองค์บริกรรม กระบวนการขององค์บริกรรมเป็นอวิชชาชนิดหนึ่ง ที่เราไม่รู้ตัวเลยจนติดองค์บริกรรม เนี่ย ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นอวิชชา คิดว่าพวกเล่นคาถาอาคมเป็นอวิชชาอย่างเดียว พวกเล่นไสยศาสตร์เป็นอวิชชา ตัวเองบริกรรมทางบริกรรมพุทเข้าโธออกยกหนอย่างหนอสรรเสริญนักว่าตัวเองไม่ได้เล่นอวิชชา หารู้ไหมว่าตัวเองติดองค์บริกรรมมันก็เป็นอวิชชา ความไม่รู้ อย่าไปตำหนิเขามากเลยพวกเล่นคาถาอาคม บางทีพวกเล่นคาถาอาคมเขายังรู้ตัวว่าเขาติดคาถาอาคมอยู่นะเขารู้ตัวนะถึงเขาจะไม่เข้าสู่กระแสมรรคผลนิพพานเขาก็รู้ตัวว่าเขาทำอะไรอยู่ พวกรักษาโรคคาถาอาคมเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาติดอะไรอยู่เขารู้ว่าเขาไม่ได้กระแสมรรคผลนิพพานเขาก็รู้ตัวอยู่ แต่ว่าผู้ที่ติดกระบวนการของการบริกรรมนี่สิเข้าใจว่าตนเองได้มรรคผลแล้วเนี่ย มันหนักนะมันหนักกว่าผู้ที่เขารู้ตัวเองอยู่นะจะบอกให้ผู้ที่บริกรรมนี่ส่วนมากจะไม่รู้ตัวเองเนี่ยมันติดหนักติดหนึบแต่ติดไปในทางกุศลกรรมติดไปในทางความดียึดมั่นถือมั่นก็ไปยึดเอาไว้ มันก็เลยติด ดังนั้นอวิชชาเนี่ยให้รู้ว่ามันก็คือความไม่รู้ไม่รู้ว่าตนเองเข้าสู่กระแสของอะไรอยู่ ต้องรู้ว่าตนเองทำอะไรอยู่ถูกหรือผิดเพียงไหนอย่างไรเอาอะไรมาวัดก็คือเอาไตรลักษณ์มาวัดเอาอริยสัจสี่มาวัดมันถึงจะรู้ว่ากระบวนการเรียนรู้อริยสัจสี่และพระไตรลักษณ์ของตนเองนั้นถ่องแท้หรือยังทำเป็นหรือยังมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปความเห็นชอบความดำริชอบการกล่าววาจาชอบการกระทำชอบการเลี้ยงชีพชอบความเพียรชอบมีสติสัมปชัญญะชอบมีสมาธิชอบหรือยังคำว่าชอบในนี้ ต้องชอบในอนิจจังทุกขังอนัตตาต้องปล่อยวางให้ได้ไม่ติดมันถึงจะไม่ใช่อวิชชา คำว่าไม่ใช่อวิชชาเนี่ยเรายังมีกิเลสตัณหาอยู่เบาบางลงแต่คลายแล้วกำหนดจิตมีทิศทางที่จะปล่อยจะวางจริงๆทำให้หมดจดจริงๆแล้ว ท่านไม่เรียกว่าอวิชชามันรู้อยู่ว่าจะทำอะไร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 ต่อไปมันรู้แล้วมันกำหนดทิศทางแล้วเข้าสู่กระแสแล้วเนี่ย ก็ถือว่าพ้นจากอวิชชาไปในระดับหนึ่ง แต่ถ้าติดอยู่มันก็ไม่ได้ อวิชชาที่จะพูดถึงในที่นี้อยากจะเน้นถึงองค์บริกรรมความไม่รู้แห่งการปล่อยวางก็เน้นไปแล้ว ทีนี้อวิชชาที่เป็นกระบวนการของคาถาอาคมไสยศาสตร์ต่างๆนานาเพื่อให้ได้ฤทธิ์ได้เดชได้คุณวิเศษนั่นก็เป็นอวิชชาอย่างหนึ่ง ที่เอามาบริกรรมแล้วเอามาทำแล้วติดอยู่วางไม่ได้ก็ต้องละเสียถ้าจะเข้าสู่มรรคผลพระนิพพาน จุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกหรือสิบแปดดอกบอกครูบาอาจารย์ไปขออนุญาตต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และครูบาอาจารย์ บอกขอสลัดคืนไม่เอาแล้วการครอบครูการเล่นมนต์คาถาอาคมอวิชชาทั้งหลายไสยศาสตร์ทั้งหลายการเอาสิ่งอื่นมาครอบงำตนเองนอกจากพุทธังสรณังธัมมังสรณัง สังฆังสรณังแล้วต่อไปนี้ไม่เอาแล้วขอเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดจริงจังตั้งใจปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่ ขอสลัดคืนอวิชชาทั้งมวล มันก็ดี ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้เลือกวันที่ภพภูมิเขาถือว่าเป็นวันดีของเขา มันไม่ใช่ไสยศาสตร์นะ แต่นี่มันเป็นกระบวนการ มันเป็นศาสตร์ของภพภูมิ แต่มันมันไม่ใช่ไสยศาสตร์ มันเป็นความจริง ของภพภูมิเขาถือวันพฤหัสบดีข้างขึ้น กับวันจันทร์ข้างขึ้นเป็นวันใหญ่ ในการที่จะรับรู้รับทราบกระบวนการต่างๆที่มนุษย์ทำอยู่หรือว่ากุศลกรรมต่างๆที่เหล่าภพภูมิทั้งหลาย จัดสรรหรือเข้าถึงหรือรับรู้รับทราบกันอยู่ เหมือนเรารับรู้รับทราบวันพระอย่างนี้แหละ ต้องเข้าใจนะ เราถือว่าวันพระเป็นวันที่เราต้องฟังเทศน์ฟังธรรมต้องให้ความเคารพอะไรอะไรอะไร นี่มันไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่มันเป็นศาสตร์แห่งความจริงที่เราจำเป็นต้องจัดระเบียบเข้ามาให้มันเหมาะสมกับการปฏิบัติในศีลในธรรมของเรา ในภพภูมิทั้งหลายก็เหมือนกัน ในภูมิญาณที่ข้าพเจ้าได้รับรู้จากครูบาอาจารย์อธิบายมา ขอสรรเสริญพระอาจารย์พินิจพุทธสโรที่อยู่สำนักสงฆ์โนนตาโพน บ้านโนนตาโพน ตำบลหนองกระเท้า อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกที่ให้ความรู้ไว้มากมายก่ายกอง ท่านเองก็ได้รับมาจากครูบาอาจารย์และการปฏิบัติให้ตรงตามหลักของอริยสัจสี่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกัน ครูบาอาจารย์ก็อธิบายท่านมาหลายอย่าง ข้าพเจ้าก็อธิบายต่อมานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยให้เรารู้ว่าอวิชชานี่คือความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นขวางเป็นสังโยชน์ เราไม่รู้อะไร คำว่าไม่รู้ในที่นี้คือไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องข้องขัด มันเป็นเครื่องยึดติด มันเป็นอุปสรรค มันเป็นขวากหนาม อย่างเช่นการติดองค์บริกรรม การติดคาถาอาคม การติดไสยศาสตร์ การติดสมถะ การติดกสิณ ติดกระบวนการของการปฏิบัติ ติดจิตในจิต ธรรมในธรรม ติดรูปสัญญานามสัญญาก็ว่ากันไป ข้ามไม่พ้นสักกายทิฏฐิ ติดอยู่ในสักกายทิฏฐิ ข้ามไม่พ้นวิจิกิจฉา ติดอยู่ในวิจิกิจฉา ข้ามไม่พ้นศีลพัตตปรามาส ติดอยู่ในศีลพัตตปรามาส คลายไม่ได้ ข้ามพ้นโคตรปุถุชนไม่ได้ ก็เป็นอวิชชา ความไม่รู้ในสังโยชน์ อวิชชาที่ไม่รู้อีก แต่ส่วนมากก็คิดว่ามันไม่เป็นอุปสรรค เพราะว่าเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทั่วไป ก็คือการสูบบุหรี่ กินเหล้า กินหมาก กินเจ คิดว่ามันไม่มีอุปสรรค ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ได้เป็นพระอรหันต์แม้จะเคี้ยวหมากอยู่สูบยาอยู่ ไม่ใช่นะครับ มันเป็นของปุถุชน มันเป็นของเสพ ให้เราเข้าใจ มันเป็นของที่เราต้องข้ามโคตรปุถุชน เพราะคนเข้าสู่กระแสได้จริง มันจะมีหิริโอตปะ ความละอาย ความเกรงกลัวต่อบาป มันจะละอายขึ้นมาในใจ โอ้ อย่างนี้ไม่ใช่แล้วเว้ย อ่า อย่างนี้ไม่เอาละ สูบยาอยู่ เคี้ยวหมากอยู่ มันเป็นเครื่องข้องขัด ไม่สูบก็ไม่ตาย ไม่เสพก็ไม่ตาย เครื่องดองของเมาต่างๆ อบายมุขทั้งปวงเนี่ย ไม่มีก็ไม่ตาย เราต้องเข้าใจว่าสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพความประพฤติการทำการงานชอบการทำกรรมชอบการเลี้ยงชีพชอบเนี่ยมันชอบยังไงก็คือชอบในศีลในธรรมศีลห้านะท่านยังให้งดเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียนสัตว์สัตว์นี่หมายถึงมนุษย์ก็ได้สัตว์เดรัจฉานก็ได้จิตวิญญาณโอปปาติกะทั้งหลายทั้งปวงภูตผีปีศาจที่อยู่ในนรกเปรตอสุรกายอินพรหมยมยักษ์เทพเทวาก็เป็นสัตว์ทั้งมวลเบียดเบียนกันก็ไม่ดีข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็ ไม่ลักไม่ขโมยศีลห้าเขายังทำเลย ไม่ผิดลูกผิดผัวผิดลูกผิดเมียข้อที่สาม ไม่พูดปดมดเท็จไม่กล่าวคำหยาบไม่ส่อเสียดข้อที่สี่ข้อที่ห้าไม่ดื่มสุรายาเมา ในกระบวนการของข้อที่ห้านี่ก็คือการเสพไปสู่เรื่องสุราเครื่องดองของเมาต่างๆนานา สูบบุหรี่เคี้ยวหมากมันก็อยู่ในกระบวนการเครื่องดองของเมาเครื่องเสพอบายมุขทั้งปวงมันก็อยู่ในเครื่องเสพไปศึกษาดูอบายมุขสิบหกเป็นเครื่องกั้นน่ะมีอะไรบ้างเครื่องดองของเมามีอะไรบ้างเถิดเทิงทั้งหลายก็ถือว่าเป็นอบายมุขความสนุกสนานทั้งหลายเป็นอบายมุขความบันเทิงทั้งหลายเป็นอบายมุข ที่จริงมันอยู่ในกระบวนการของข้อที่ห้าและกระบวนการของข้อที่สี่ก็ว่าได้ ส่อเสียดพูดปดมดเท็จพูดคำหยาบมันก็อยู่ในกระบวนการของอบายมุขและเถิดเทิงเหมือนกันข้อที่สามก็ใช่ถ้าไม่อยากเถิดเทิงไม่อยากมีอบายมุขไม่อยากไปเที่ยวกลางคืนมันก็คงไม่ผิดลูกผิดผัวผิดเมียมากเท่าไหร่ เพราะอยากมีความสุขในเรื่องกามารมณ์ก็เลยผิดศีลผิดธรรมจริงๆแล้วอบายมุขมันก็อยู่ในศีลทุกข้อแล้วเนาะอบายมุขสิบหกก็ไปดูแล้วกัน มันมีผลจากการผิดศีลผิดธรรมดังนั้นแล้ว อยากจะกล่าวถึงความเคยชินในเรื่องสูบบุหรี่เรื่องกินหมากเรื่องกินเจเรื่องการติดองค์บริกรรมที่มันเป็นอวิชชาที่พวกเราควรจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องกั้นต่อให้เป็นครูบาอาจารย์มีฤทธิ์มีเดชภาวนาจนเก่งมีหูแก้วตาทิพย์มีปาฏิหาริย์มีคุณวิเศษมากขนาดไหนก็ตามที ต่อให้เหาะอยู่บนฟ้าแต่ถ้ายังเสพ เสพบุหรี่อยู่เสพหมากเสพพลูอยู่ ติดยึดอยู่ในการกินเจติดยึดอยู่ในองค์บริกรรมอยู่ ก็ถือว่าเป็นอวิชชาไม่สามารถเข้าสู่กระแสพระโสดาบันได้ คำว่าไม่สามารถเข้าสู่กระแสพระโสดาบันได้ก็คือไม่สามารถได้เป็นพระโสดาบันเลยละนี่คือความเคยชินต้องเข้าใจ อยากจะกล่าวไปอีกความไม่รู้ถ้าได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ที่พูดมานะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง อาการขาดจากความเป็นพระเนี่ยขาดจากความเป็นภิกษุเนี่ยเคยได้ยินในฟังนานะ การต้องปาราชิกเนี่ยเราเห็นในได้ในปาราชิกสี่แล้วยังไม่พอกระบวนการของการต้องปาราชิกยังมีอีกอยู่อย่างเช่นการฆ่าสัตว์การเบียดเบียนสัตว์ ท่านบอกว่าการฆ่าสัตว์ของภิกษุเนี่ยครั้งที่หนึ่งต้องปาจิตตี ครั้งที่สองเป็นนิสกีปาจิตตี ครั้งที่สามเป็นอาบัติสะสมนะ ครั้งที่สามที่สี่ขึ้นไปถือว่าขาดจากความเป็นพระ ขาดเพราะตนเองฝักใฝ่ไปในการกระทำ ศีลห้ายังต้องรักษาเลย ศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดท่านยังให้โอกาสถึงสองสามครั้งแล้วตนเองไม่รักษาเอาเนี่ยถ้าตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็นฆ่าสัตว์หรือว่าฆ่าภูตผีเบียดเบียนเขาใช้คาถาคมไล่เขาเบียดเบียนเขาเหล่านั้น ถือว่าอยู่ในกระบวนการมีโอกาสต้องปาราชิกครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นไปเนี่ยหนึ่ง สองนี่ยังอยู่ได้สามนี่ไม่แน่ใจนะขาดหรือยังหรือครั้งที่สี่เป็นการขาดผมก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจก็ผู้ปฏิบัติก็ต้อง ก็ต้องระวังเอาเองแหละนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่า หากใน ในวัดวาอารามหรือในอาวาสไหน ที่เขาทำการฆ่าสัตว์อยู่อย่างเช่นเขาจัดงานบุญในวัดแล้วเอาสัตว์มาฆ่าเนี่ย ภิกษุสงฆ์ผู้ที่ ไม่อยากจะต้องอาบัติไม่อยากจะขาดจากความเป็นพระเนี่ยต้องต้องหนีจากตรงนั้นเสียก่อนจัดตัวเองให้ไปอยู่ในที่ไม่รู้ไม่เห็นถ้าหากเห็นเขาฆ่าสัตว์ในวัดก็ต้องออกไปอยู่ที่อื่นก่อนให้พ้นจากเขตอาวาสนั้นซะก่อน ถ้าอยู่ด้วยก็ถือว่ามีส่วนร่วมรู้เห็นเป็นใจไม่เอื้อเฟื้อต่อพระวินัยมีโอกาสขาดจากความเป็นพระได้ง่ายๆโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นภิกษุของเราทั้งหลายเนี่ยถ้าตามครูบาอาจารย์ได้สาธยายมาผมว่าก็ขาดจากความเป็นพระแบบไม่รู้ตัวในเยอะแยะเลยแหละ โดยเฉพาะพวกมีสระวัดแล้วให้เขาลงแขกทอดแหเอาปลาไปค้าไปขายไปกินเนี่ยรู้เห็นเป็นใจแต่ละปีเนี่ยขาดโดยไม่รู้ตัวเลี้ยงปลาในวัดแล้วก็เปิดไฟสว่างให้แมลงตกลงให้ปลากินเนี่ยกี่วันกี่วันวันละหนวันละหนวันละหนเนี่ยมีเจตนาในการฆ่าสัตว์กี่รอบเข้าไปแล้วขาดเขานิมนต์ไปกินข้าวปลาข้าวนาไปกินปลาสะอะไรเงี้ยบ้านนอกของเราชอบเป็นภาคอีสานของเราชอบเยอะ นิมนต์คุณพระคุณเจ้าไปกินปลาสะวันนี้จะทอดแหลงแขกเอาปลากี่รอบกี่หนเข้าไปแล้ว ขาดโดยไม่รู้ตัว เราก็ชาวบ้านก็ไม่รู้ก็กราบอยู่นั่นแหละทำบุญเลยไม่ได้บุญ นี่อธิบายมาเยอะแล้วนะนี่เปิดเผยความจริงอย่าว่ากันเลยถือว่าพูดกันตรงไปตรงมาไม่ได้ดูถูกใครไม่ได้เหยียดหยามใคร ใครรู้ตัวทันก็แก้ไขซะ ไม่ต้องเชื่อหรอกพิจารณาเอาเองหากมีหิริโอตตัปปะในการพิจารณาก็จะรู้ตัวเองนั่นแหละ ว่ามันเป็นอวิชชาความไม่รู้ อีกข้อหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่เราไม่เข้าใจก็คือเรื่องการจัดงานปริวาสกรรม ไม่ใช่ความรู้ของผมนะ นี่เป็นความรู้ที่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอธิบายมา ผมจะไม่กล่าวถึงว่าเป็นใคร ถ้าใครจะโทษก็มาโทษผมคนเดียวก็แล้วกัน นะ แต่มันไม่ใช่ความรู้ของผมที่รู้มาด้วยตนเองแต่ครูบาอาจารย์พระอริยเจ้าท่านอธิบายมา ผมก็เห็นชอบตามเพราะว่าประโยคและคำพูดได้บังคับตัวอยู่แล้วคือปริวาสกรรมท่านอธิบายว่าการจัดงานปริวาสทุกวันนี้มันไม่พ้นอาบัติมันทำผิดกันท่านว่าอย่างเงี้ยจัดกันผิดผิด ผิดยังไง ยิ่งจัดยิ่งผิดยิ่งจัดยิ่งซ้ำเป็นอาบัติซ้อนอาบัติปรงอาบัติไม่ตกแล้วยังเป็นการซ้อนอาบัติเข้าไปอีกทั้งอาจารย์กรรมผู้จัดทั้งพระลูกกรรมผู้เข้ากรรมแล้วก็แถมญาติโยมไปทำบุญก็ไม่ได้บุญดูเหมือนจะได้บุญกันนะ แต่จะได้บุญได้ยังไงก็พระยังต้องอาบัติอยู่สนั่นหวั่นไหวขนาดนั้นสะสมอาบัติเข้ามากองกันเต็มอยู่ ก็เลยไม่ได้บุญนะครับไม่มีอานิสงส์แห่งบุญ จะว่าไม่ได้บุญก็ไม่ใช่นะได้อยู่แต่ไม่ได้อานิสงส์คือไม่ได้กินบุญบุญเป็นหมันว่าอย่างนั้นท่านอธิบายอย่างนั้น ก็เพราะเนื้อนาบุญไม่ได้เป็นเนื้อนาบุญภิกษุสงฆ์ไม่ได้ทำตัวให้เป็นเนื้อนาบุญ ทำตัวให้เป็นอาบัติซ้อนอาบัติการจัดงานปริวาสกรรมส่วนมากก็มุ่งหวังในทางลาภยศชื่อเสียงมีใครบ้างที่ไม่ทำด้วยความแอบแฝงอาจจะมีแต่มันยากมากนะถ้าจัดก็ต้องจัดให้ถูกต้องทำก็ทำให้ถูกต้องพูดง่ายๆว่าปริวาสนี่จัดขึ้นมาเฉพาะเหตุตามหลักพระวินัยต้องมีคนขอปริวาสถึงจัดขึ้นมาได้ ไม่ใช่ว่าใครคิดอยากจัดก็จัดมันต้องมีภิกษุขอปริวาสถึงจะจัดปริวาสได้ถึงจะทำการให้เกิดปริวาสขึ้นได้ ปริวาสกรรมท่านอธิบายว่าเกิดจากการผิดศีลสังฆาทิเศษท่านบอกว่ามันเป็นอาบัติหยาบอาบัติกระด้างอาบัติน่าละอายต้องอยู่ในขอบในเขตการอยู่ในขอบในเขตในการขอปริวาสท่านจึงให้มีในการขอเข้ากรรมว่างั้นเถอะอย่าเพิ่งบอกว่าขอปริวาสเลยในการขอเข้ากรรมท่านจึงให้มีปริวาสคือมีขอบเขตพระพุทธเจ้าจึงตั้งข้อนี้ขึ้นว่าปริวาสกรรมก็คือคำว่าปริวาสกรรมมาจากคำว่าปริมณฑลแปลว่าขอบเขตได้ชื่อคำว่าปริเรียกสั้นๆเมื่อบวกกันเข้าแล้วจะมีคำว่าปริก็คือปริมณฑลแปลว่าขอบเขตวาสนี่มาจากอาวาสบริเวณนั้นๆอย่างเช่นวัดนั้นสถานที่สถานที่ของพระภิกษุสงฆ์นั้นๆที่จะเข้ากรรมนั่นปริมณฑลบวกกับอาวาสเรียกสั้นๆว่าปริวาสส่วนกรรมน่ะมาจากคำว่ากรรมฐานคือการปฏิบัติสมาธิภาวนาการเข้าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอานาปานสติ มหาสติปัฏฐานสี่ตามหลักอริยสัจสี่อนิจจังทุกขังอนัตตา นี่คือกรรมฐาน ปริวาสกรรมจึงมาจากสามประโยคนี้มาจากสามความหมายนี้ ปริมณฑลบวกอาวาสบวกกรรมฐานออกมาสั้นๆว่า ปริวาสกรรม ในความหมายนี้มีขอบเขตคือขอบเขตแห่งหูแห่งตาเฉพาะส่วนของสงฆ์ที่ขอเข้ากรรมเท่านั้นไม่ให้คนอื่นรู้ด้วย สมมติว่าภิกษุกไปขอจากเจ้าวาดว่ากระผมต้องอาบัติสังฆาทิเศษกระผมขอเข้ากรรมฐานขอได้โปรดจัดปริวาสให้ผมด้วย ท่านก็จะบอกเขตว่าไปอยู่กุฏิหลังนั้นหรือเขตตรงนั้น แล้วครูบาอาจารย์จะช่วยดูแลให้ไม่ให้ใครเข้าไปข้องเกี่ยวรู้เฉพาะในหมู่สงฆ์ที่สงเคราะห์กันเท่านั้นในความหมายก็คือไม่ได้ไปประกาศออกเป็นการเป็นงานไม่ให้สงฆ์ภายนอกรู้ไม่ให้ญาติโยมภายนอกรู้เพราะมันเป็นอาบัติน่าละอาย เข้ากรรมปฏิบัติกรรมฐานในมหาสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมกำจัดกิเลสทำอาบัตินั้นให้ตกไปด้วยการเข้ากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานยังกล่าวแล้วให้จิตสะอาดผ่องใสค่อยพ้นปริวาสได้ เหมือนถูกลงโทษเหมือนการคว่ำบาตรในช่วงนั้นๆภิกษุสงฆ์จะเข้าสังฆกรรมกับสงฆ์อื่นภายนอกไม่ได้ที่ไม่ได้เข้าปริวาสเพราะตนเองยังไม่บริสุทธิ์จากอาบัติดังนั้นแล้วท่านให้รู้เฉพาะเขตของตน หนึ่งไม่ได้ประกาศออกไปให้ได้ยินได้ฟังทั่วไปสองแม้แต่สงฆ์นอกอาวาสก็ไม่ได้ให้รู้ด้วยถ้าไม่จำเป็นบังเอิญท่านเข้ามาก็ต้องมาบอกว่าผมเข้าปริวาสอยู่สังฆกรรมกับพวกท่านทั้งหลายไม่ได้ขอเขตตรงนั้นเป็นเขตของผมทำนองนั้นผมเข้ากรรมอยู่ขอปฏิบัติกรรมฐานคือพูดง่ายๆว่าไม่ให้ใครไปรบกวนและไม่ออกมารบกวนคนอื่น นะครับต้องเข้าใจดังนั้นแล้วต้องทำแบบนั้นสงเคราะห์กันแบบนั้น ก็มีบางที่นะครับที่ท่านทำกันอยู่คือรู้กันเฉพาะในหมู่สงฆ์ ที่วนเวียนไปเข้าปริวาสมันไม่ใช่การประกาศเพื่อจัดแต่เป็นการที่สงฆ์ไปขอเข้าปริวาสโดยเองด้วยตัวเองครูบาอาจารย์ก็สงเคราะห์ให้ตามความเหมาะสมแต่ไม่ได้ไปประกาศเป็นการเป็นงานว่านี่คือการปฏิบัติธรรม นี่คือการปริวาสกรรม เป็นหมู่ใหญ่ได้อานิสงส์มากที่จริงมันไม่ได้อานิสงส์เลยนะครับเป็นอาบัติซ้อนอาบัติเป็นบาปด้วยซ้ำไปยิ่งทำยิ่งบาปไม่เข้าใจนะครับ นี่คืออวิชชาข้อหนึ่งนะครับผมอยากจะพูดยาวเหยียดไปกว่านี้แต่ให้ศึกษาเอาเองก็แล้วกันพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้บุญก็แล้วกันนะไม่ได้อานิสงส์ทำไม่ถูกอย่าทำแบบนั้นเลยเพราะว่าจริงๆแล้วทำแบบนั้นก็คือหวังอิงไปในลาภยศชื่อเสียงนั่นแหละหิริโอตปะกรุณาคิดด้วยกันแล้วกัน มีเจตนาแอบแฝงทั้งนั้นว่าอย่างนั้นว่ากันตรงไปตรงมาเลยก็แล้วกัน เอออีกข้อหนึ่งที่ผมได้ยินในฟังมาก็คือ ครูบาอาจารย์พระภิกษุหลายท่านที่บวชในมหานิกายแล้วไปสวดยัดธรรมยุทธ์ใหม่เนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นอวิชชาความลังเลสงสัยไม่มั่นใจในคุณพระศรีรัตนตรัย มันเป็นวิจิกิจฉาทั้งทั้งที่มหานิกายเนี่ยสายเถรวาทของเราเนี่ยตรงมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ตนเองก็ลังเลสงสัยขอเข้าบวชใหม่ขอปลุกเสกใหม่ว่างั้นเถอะหลายท่านไปปลุกเสกใหม่ในธรรมยุทธ์อย่าลืมว่ามันเป็นความลังเลสงสัยเป็นวิจิกิจฉามันเป็นศีลปตปรามาสการประพฤติที่ปรามาสลบหลู่พระพุทธเจ้าโดยตรง เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความไม่รู้เป็นอวิชชาตัวหนึ่งเหมือนกัน ต้องเข้าใจนะครับ เราบวชมาตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ก็ปฏิบัติเอาเถอะมหานิกายหรือธรรมยุทธ์ก็โอเคทั้งนั้นแหละ แต่อย่าเบี่ยงเบนจากตรงนี้ไปตรงนั้นตรงนั้นไปตรงนี้ อย่าลบหลู่ดูถูกกันอย่าเห็นแก่ตัวเข้าโบสถ์ด้วยกันไม่ได้เงี้ยโอ้แย่เลยถือดีถืออวดอยู่นั่นแหละติดอวิชชายึดติดในคุณงามความดีของตนเองเหมือนติดองค์บริกรรมก็ข้ามพ้นไม่ได้ เหมือนกินหมากเหมือนสูบบุหรี่กินเจก็ติดยึดในความดีของตนเองก็ข้ามพ้นโคตรปุถุชนไม่ได้ติดยึดในความยินดีในความดีในความกำหนัดยินดีอะไรต่างๆนานาในคุณวิเศษของตัวเองก็ข้ามพ้นไม่ได้ กำหนดคลายละจากสิ่งเหล่านี้เพื่อมุ่งตรงสู่มรรคผลนิพพานไม่มีทิศทางไปสู่มรรคผลนิพพานที่แท้จริงไม่ได้ ถึงจะมีทิศทางไปสู่มรรคผลนิพพานแต่ไม่สามารถสงเคราะห์ทุกอย่างลงไปในอนิจจังทุกขังอนัตตาได้มันก็ไปถึงมรรคผลนิพพานไม่ได้ นะครับต้องเข้าใจว่าอะไรเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอวิชชา ครูบาอาจารย์หลายท่านบอกว่าไปเข้าโบสถ์ธรรมยุทธ์สวดยัดใหม่อะไรเนี่ยสวดเสริมบารมีผมเคยได้ยินได้ฟังมานะ การไปสวดเสริมบารมีผมเคยถามครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วท่านบอกว่า เอ้ยโยมเอ้ยก็เขาไม่รู้สวดใหม่ก็นับพรรษาหนึ่งใหม่ทันทีหลายคนสวดแบบไม่สึกใหม่ไม่นับหนึ่งใหม่หลายท่านที่สวดแบบขาผ้าเหลืองมางั้นเถอะอยู่มหานิกายไปสวดยัดธรรมยุทธ์ใหม่เพื่อเสริมบารมีก็นับพรรษาเท่าเดิมที่จริงมันผิด ในภพภูมิเขาถือว่านับหนึ่งใหม่หมดเลยและเป็นวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยอยู่ไม่รู้จบ ข้ามพ้นสัญญารูปสัญญานามสัญญาไม่ได้ สักกายทิฏฐิเป็นทิฏฐิแห่งรูปแบบธรรมยุทธ์มหานิกายนะครับข้ามพ้นสักกายทิฏฐิไม่ได้ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในคุณพระศรีรัตนตรัย อยู่ในรัตนตรัยของมหานิกายก็ไม่พอใจต้องไปอยู่ในธรรมยุทธ์ หลายคนก็สวดเสริมแล้วสวดเสริมอีกธรรมยุทธ์บ้างมหานิกายบ้างโตไปเต๋มานะครับไม่มั่นคงไม่แน่นอนเป็นความลังเลสงสัยเป็นวิจิกิจฉาไม่มั่นใจ ข้ามพ้นไม่ได้เป็นศีลพัตตปรามาสเป็นการปรามาสลบหลู่ ไม่ยึดพระพุทธเจ้าเป็นครูใหญ่สูงสุดเนี่ยว่ากันมายาวเหยียดเลย อ้าวยังมีอีกมากมายเกี่ยวกับวิชาไม่รู้จะมีมากมายสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่เหตุการณ์มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ได้เห็นว่าอะไรคืออวิชชาก็แล้วกันเนาะว่ากันไว้เท่านี้แหละเพราะว่าเวลามันจำกัดแล้ว ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยก็แล้วกันขอความสุขสวัสดีจงมีสาธุ ขออนุญาตทำความเข้าใจกับสหธรรมิกทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับว่าธรรมะที่ข้าพเจ้าได้กล่าวสาธยายไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ผู้ที่ฟังหรือผู้ที่รับรู้ ผู้ที่นำไปปฏิบัติตามเนี่ยกรุณา นะครับติดตามทุกหมวดทุกหมู่ ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับมีเท่าไหร่ติดตามให้หมดหรือถ้ามีต่อเนื่องจากนี้ก็พยายามติดตามให้หมดเพื่อที่จะได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแท้จริงบางครั้งฟังแค่หมวดหมู่ใดหมวดหมู่หนึ่งช่วงใดช่วงหนึ่งไม่ครบทั้งหมดอาจจะไปสื่อสารผิดพลาดกล่าวผิดพลาดปฏิบัติผิดพลาดไม่ถูกต้องตามหลักอริยสัจสี่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่น่าสรรเสริญเลยนะครับไม่ดีเลยถ้าหากใคร ไม่เข้าใจอะไรก็ติดต่อกับข้าพเจ้าเป็นส่วนตัวก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่แจ้งเป็นโทรศัพท์เป็นอะไรไว้ณที่ตรงนี้นะ แต่อาจจะแจ้งไว้ทางหน้าเพจนะครับว่าติดต่อกับข้าพเจ้ายังไงไม่อยากจะอวดอ้างตัวเองแต่อยากจะให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องในการปฏิบัติธรรมอยากให้ได้รับธรรมะ กันจริงๆที่เป็นสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับขอกล่าวไว้ในนาม ฤาษีทรงธรรมหรือว่าดาบสทรงธรรมก็แล้วกัน คำว่าฤาษีทรงธรรมหรือดาบสทรงธรรมเนี่ย ก็หมายถึงว่าข้าพเจ้าเองเคยเป็นนักปฏิบัติที่ปลีกตัวโดยเฉพาะ แต่โดยทั่วไปณปัจจุบันชีวิตข้าพเจ้าก็เหมือนปุถุชนทั่วไปนี่แหละครับชาวบ้านธรรมดานี่แหละนะ แต่เรียกตามกระแสที่ตนเองเข้าสู่ภาวะการปฏิบัติเข้าสู่ภาวะการปลีกวิเวกอย่างเช่นมาอยู่ที่ปลายนาอย่างเงี้ยก็ปลีกวิเวกมาส่วนตัว ถือศีลห้าเป็นหลักครับผมส่วนมากไม่ไม่ได้ถือศีลแปดนะครับศีลห้าแค่ชาวบ้านทั่วๆไปก็เอาให้มันสมบูรณ์ก่อนศีลห้าก็ทำได้นะครับไม่ได้กดไม่ต้องข่มอะไรมาก ข้าพเจ้าพยายามที่จะปฏิบัติแบบชาวบ้านที่เข้าสู่กระแสธรรมให้ได้ เหมือนชาวบ้านในสมัยพุทธกาลที่เขาอยู่ในศีลห้าแล้วบรรลุโสดาบันให้ได้ถือศีลแปดบ้างตามกาลตามเวลาตามโอกาสตามวันพระวันเจ้าวันโกนวันพระตามความเหมาะสมตามการงานปฏิบัติธรรม หรือเข้าหมู่คณะอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ส่วนมากข้าพเจ้าจะปลีกวิเวกมาเป็นส่วนตัว นะครับ นะต้องเข้าใจ จึงเรียกว่าฤาษีทรงธรรมหรือว่า ดาบสทรงธรรมตามกระแสตามกาลตามเวลา แต่ไม่ได้หมายถึงว่าข้าพเจ้าเป็นฤาษีตลอดมีฤทธิ์มีเดชอะไรอย่างนั้นไม่เอานะครับอย่างนั้นอย่าเข้าใจ นะครับ คำว่าทรงธรรมก็คือพอจะมีความรู้ในเรื่องธรรมะอริยสัจสี่อนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่ได้สาธยายมาต้องขอทำความเข้าใจไว้ก่อนนะเห็นข้าพเจ้าอาจจะดูเหมือนชาวบ้านดูไม่เหมือนนักปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำไป นะครับเจอข้าพเจ้าบางเวลาก็เหมือนชาวบ้านธรรมดานี่แหละไม่ได้ดูมีมาตรฐานทางระเบียบวินัยทาง รูปแบบอะไรพวกนั้นดูเป็นปุถุชนที่ไม่น่านับถือด้วยซ้ำไปต้องขอทำความเข้าใจไว้ตรงนี้นะครับให้มันเป็นธรรมชาติ นะ ก็ต้องขออนุญาตออกตัวไว้ณที่ตรงนี้นะครับเป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ธรรมะของข้าพเจ้าข้าพเจ้ารู้ตามกระแส พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสสั่งไว้ให้ปฏิบัติตามเมื่อปฏิบัติตามแล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติตามแล้วก็ออกมาตามกระแส คือออกมาตามการปฏิบัติได้ผลออกมาอานิสงส์ออกมาก็เป็นอย่างนี้ นะครับตามที่ได้บรรยายไป นะครับถ้าหากปฏิบัติ จริงๆก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัย คือคำว่าไม่ต้องสงสัยก็คือปฏิบัติดูเหอะ นะครับแล้วจะเห็นเองแค่สงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่ก็พอแต่ว่าเมื่อสงสัยว่าใช่ไม่ใช่ก็ปฏิบัติดูเมื่อปฏิบัติจบลงแล้วหรือว่าเข้าสู่การปฏิบัติแล้วก็จะเห็นผลตามมาเองนั่นแหละแล้วค่อยตัดสินว่าใช่ไม่ใช่ เชื่อไม่เชื่ออย่างไรก็สุดแท้แต่เวรกรรมแล้วครับตอนนั้นนะครับอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้มันก็เป็นทุกข์นะครับทำจิตทำใจให้ปล่อยวางสุดแท้แต่เวรแต่กรรมนะครับ ต้องเข้าใจต้องขออภัยกันแล้วกันนะครับขอออกตัวไว้ก่อนขอกล่าวไว้หน้าที่ตรงนี้ว่าอย่าฟังแค่ลวกๆต้องฟังให้จบทุกหมวดทุกหมู่จะได้เข้าใจว่าทำไมอย่างไรจะมีผลออกมาอย่างไงเพื่ออะไร ขอความสุขสวัสดีจงมี สาธุ